สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะมาเตือนภัยเกี่ยวกับเบอร์มิจฉาชีพที่กำลังระบาดกันอยู่ตอนนี้นะคะ เราต้องระวังตัวให้มากที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะโทรหาเราเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเรารู้ว่าเบอร์นี้อันตรายแนะนำให้บันทึกรายชื่อเข้าที่สมุดโทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นให้กดบล็อกไว้ ถ้าเรากดปุ่มบล็อกไว้เขาโทรหาเราเมื่อไหร่ก็โทรไม่ติดค่ะ เพราะบางทีเราไม่ได้ดูว่าใครโทรมาสายโทรเข้ารีบรับเลย ไม่ได้ดูว่าอันตรายหรือไม่นะคะ วิธีบล็อกไว้ก่อนจะทำให้เขาติดต่อเราไม่ได้ มาดูวิธีบันทึกรายชื่อแล้วก็บล็อกกันค่ะ วิธีบล็อกเบอร์มิจฉาชีพที่กำลังโทรระบาดอยู่ตอนนี้ เราไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อหาเราเมื่อไหร่ ถ้าเรารู้หมายเลขเขาแนะนำให้เพิ่มเบอร์แล้วบล็อกไว้นะคะ ไปที่โทรศัพท์ค่ะ ไปที่เมนูตัวเลขนะคะ ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะคะ เบอร์ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ไปที่เมนูสร้างรายชื่อติดต่อใหม่ ใส่ชื่อให้เขาค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึก รายชื่อที่ติดต่อค่ะที่เราบันทึกไว้ในโทรศัพท์เรานะคะ เบอร์นี้ที่อันตรายเบอร์มิจฉาชีพ แตะเข้าไปที่ชื่อเขา แล้วเลื่อนไปเมนูด้านล่างบล็อกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ กดบล็อกค่ะ ต่อไปนะคะ เขาจะโทรหาเราไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าเบอร์นี้เป็นมิจฉาชีพนะคะ เราตั้งไว้เลยเพื่อที่จะบล็อกนะคะ ถ้าไม่มีประวัติที่เราเขาสามารถติดต่อหาเราได้ ถ้าเราตั้งไว้นะคะ แล้วบล็อกบันทึกรายชื่อแล้วบล็อกไว้เขาจะติดต่อหาเราไม่ได้ ถ้าเรากลัวไม่ปลอดภัย ไม่รู้เขาจะติดต่อหาเราตอนไหนเผลอไปรับสายกลัวอันตรายนะคะ แนะนำให้เพิ่มรายชื่อเข้าไปยังสมุดโทรศัพท์ของเรา หลังจากนั้นให้กดบล็อกไว้นะคะ เขาจะได้ติดต่อกับเราไม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เวลาเราดูข่าวเลขไหนที่อันตรายเบอร์โทรไหนที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ให้บันทึกเข้าที่โทรศัพท์แล้วกดบล็อกไว้ค่ะ เขาจะได้ติดต่อกับเราไม่ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีในโทรศัพท์เราค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ